ฮัลโหล เอ้ยว่าไงครับชาวไซเบอร์โซเชียลทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกมหนึ่งชื่อว่า Go Mecha Balls ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จักเกมนี้หรือว่ารู้แล้วถ้าเกิดเข้ามาดูคลิปนี้อะนะก็เกมนี้มันเพิ่งออกมาก็ตอนวันที่ 25 เดือนที่แล้วอะแหละก็มันเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆหอมกรุ่นจากเตาเลยเข้าใจใช่ไหม เราก็เลยจะมาลองเล่นดูฉะนั้นไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าปะ so มันคืออะไรนี่โอ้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 เรามีปืนด้วยโคตรเท่ แล้วมัน reload ได้ปะหรือว่ามันมีจำกัดอยู่แค่นี้แล้วทำไมมันถึงต้องเดินลงไปเรื่อยๆวะ โอเค I see I see นี่คือหมวดฝึกซ้อม แม่งหลบกูอ่ะ อันแน่ ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่มาขึ้นมาใหม่ เอ๊ะ เฮ้ย โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่เริ่มแบบเริ่มจริงๆนี่เพราะมันมีอะไรมันมีให้อัปเกรด มันมีให้อัปเกรดพลังเราแล้วก็มีอัปเกรดอาวุธ ฉะนั้นมันน่าจะเป็น roguelite แน่ๆเลย เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหรอทำไมมันเขียนว่าออฟไลน์วะน่าจะเล่นกับเพื่อนได้อะ โอเค ถึงเวลาเริ่มเล่นแล้วสินะ ลูกบอลเนี้ยกูโหดแป๊บนึงกูเดินยังไงกูจะไม่ได้อันนี้ wave สอง wave สองมันเป็น wave เหรอวะ เดี๋ยวนะเราสามารถผลักออกจาก map ได้ใช่ไหม <laughs> เออหนึ่ง สองมา เอ้ยมาดิมาดิมึงคิดว่ามึงโหดเหรอมึงโหดเหรอทำไมกูใช้ปืนนี้บ่อยจังวะเปลี่ยนปืนบ้างเอ้ยปุ๊บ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  เอ้ยไม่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  ลงไป ลงไปปุ๊บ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 โอ้โอ้กูยังไม่มีพลังอะไรเลยมึงช่วย drop พลังให้กูหน่อยโอ้โห drop แต่อาวุธ ฮึบเล็บหลบซ้ายโอ้ยไปไกลมาก โอ้ บังอาจบังอาจบังอาจ โอเคเอาอีกแล้วเออ โอเคโอเคกูไวอ่ะกูไวมากกูอ่ะ The Sonic อ่ะ กูเป็น The Sonic อ่ะ Sonic Hedgehog อ่ะชุบ โป่งโป่ง easy แสดงว่ามันคือแบบเคลียร์ wave แบบผ่านไปเรื่อยๆและเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆว่างั้นเถอะโอ้เราสามารถโอ้ โอเค โอเคโอเคอันนี้คืออะไรไม่ใช่ปืนใช่ไหมคุณนึกว่าเป็นปืนทุกทีเลยเวลาเห็นมันเสส่วนอย่างนั้นอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยมึงเลือดเยอะเหรอ มึงเลือดเยอะเหรอตกไป เออเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้มันยิงเลเซอร์ ทนยิงยิงยิงฮึบจนยิง เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนบ้างเราใช้แต่ปืนลูกซองไม่ดีไม่ดีมานี่มานี่ไหนใครยิงเมื่อกี้ เอ้ยปืนอะไรปืนเป็ด the fuck โอ้อันนี้มันคือปืนลูกซองแต่เป็ดใช่ไหม That's some good idea man อะไรนี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มันคืออะไรแต่กูกดไปแล้วอ่ะ fuck <laughs> กูไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ ท่านผู้ชมเคยเห็นแบบไอ้ท่านผู้ชมเห็นในเกมไอ้อะไรวะ ไอ้ JJK อันใหม่ยัง ไอ้เหี้ยตอนแรกคือใน trailer นี่คือเกม JJK ใน trailer ตอนนั้นคือแบบสุดยอดเลยกูอยากเล่นมากๆมันจะเหมือนคล้ายๆเกมแบบไอ้นารูโตะชิปปุเดนฉบับใหม่อย่างเงี้ย อุ๊ยบอสไอ้สัตว์ โอ้ โอ้มันมีไอ้ไม่ได้มาเดมาเดฮึบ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 อุ้ยลูกสมุน เฮ้ยเฮ้ยแม่งผิว โอเคโอเคหลบหลบนิดหน่อยนิดเราต้องต่อทีละนิดเว้ย โอ้ my god มันทำ damage เยอะ โอเคเลือกกันหมดละเอ๊บฮึบฮึบอุ้ยอุ้ย เออ เออ โอ้ no ทำไมเลือดยังไม่หมด เลือดกระปิดเดียวมึงยังเหลืออีกเหรอแหมขนาดเลือดนิดเดียวมันยังเหลืออีกกูอีกนะเนี่ย คือ ไอ้เหี้ยเกม JJK อันใหม่ล่าสัตว์เนี่ยคือตอนแรกกูคิดว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจนะเว้ยมันเป็นเกมที่แบบว่า น่าจะเป็น The Next Naruto Shippuden แต่กูคิดผิดไงเพราะสำหรับกูเนี่ยไอเกมไหนที่แบบว่าถึงเลเวลของ Naruto Shippuden ที่มันออกมาบ่อยๆเนี่ย ไอพวก Storm 4 Storm 3 Storm 4อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่ามันเป็นเกมอนิเมะที่ดีอะ แต่รู้สึกว่ามันออกมาตอนแรกนี้ก็นะ เกียเอ้ยกูแค่เห็นแต่กูยังไม่ลองกูน่าจะต้องไปลองก่อนกูถึงจะรู้ว่ามันดีหรือแย่ขนาดไหนแต่สำหรับที่กูคิดว่ามันก็แย่นะ มันเหมือนเพิ่งทำออกมาแบบรีบเกินอ่ะ กูว่ามันควรเปลี่ยน meta แล้ววะไอ้ทำเกมออกมาแบบเร่งรีบแล้วค่อยมาอัปเดตทีหลังจะดีกว่าไหมเนี่ยน่าจะทำเกมให้เสร็จตั้งแต่แรกอ๋อไหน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 เอ้ยกูโดนอีกแล้วโดนอะไรวะ ฮึบมากูขึ้นมาปุ๊บมา เออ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 ผิวไหวทางสายลม โอ้ look at that movement ดู movement กูสิเออ มา เออ ฮึบฮึบโอเคมา ฮึบลงมาข้างล่างอุ้ยผลักตกลงไปเลยไอ้เหี้ย <laughs> เว็บ บอกลายไอ้นั่นได้เลยเพราะว่าแม่งจะไม่กลับขึ้นมาอีก โอ้ my god รู้สึกมันเริ่มมีตัวแรงๆขึ้นละ โอ้โอ้เกือบตายเออเออเออโอ้ยเกือบตายโอ้ยเกือบตายฮึบ มีใครอยู่ข้างบนไหมมีมานี่ โอ้ ไงพวก ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเกม IJJK ใหม่ด้วยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะเว้ยสำหรับกูว่าถ้าเกิดมันไม่เร่งรีบมากกว่านี้หรือว่ามันแบบมันรอช้าๆหรือว่า delay หน่อยสักนิดสักหน่อยก็ได้มันจะดีกว่านี้อีกนะแต่ยังไงซะความทุกคนมันก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันอ่ะบางคนอาจจะชอบเกมแนวนี้บางคนอาจจะไม่ชอบมั้งบางคนอาจจะชอบ JJK เกมใหม่ก็ได้เป็นไปได้นะเว้ย Who knows แต่สำหรับตอนนี้กูคิดว่าเกมมันค่อนข้างแบบรีบเกินไปหน่อยอ่ะโอเคเปลี่ยนปืนหน่อย รู้สึกว่าปืนนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่กูต้องการปืนลูกซองเพราะกูเข้าใกล้บ่อยมาก มานี่ปูม อันดับปูมปูม อ่ะปูม Let's go let's go ปล่อยระเบิดหน่อยปล่อยระเบิดเย้ ตายตาย โอ้เอ้ย เออมันก็จริงนี่หว่าว่าไอเนี่ยถ้าเกิดเราชนกับไอ้นี่ใช่ไหมมันจะเหมือนแบบว่าเรากดไอ้คลิกเมาส์ขวาพร้อมกันอะเนี่ยแบบพุ่งเงี้ยแล้วมันทำ damage ที่ไม่ผิดจริงๆอ๋อเราถึงช่วงนี้แล้วเหรอวะเนี่ย อ๋อขอเลื่อนหน่อยครับ Yeah let's go โอเคอัปเกรดพลังหน่อย อ๋อ ก็คือเราสามารถอัปเกรดเพื่อได้ปืนใหม่เหรอ อันนี้กูไม่รู้เนี่ยแต่กูก็กดไปแล้วเถอะ 25% เอ้ยโย ไหนบอสตัวต่อไปฮือฮืออู้ คิงเลิฟ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอเคโอเคโอเคมันยังไม่ยากเท่าไหร่มันไม่ใช่ยากเท่าไหร่มันแค่กระโดดเยอะมันแค่กระโดดเยอะโอเคได้รับลูกกระสุนหน่อยละโอเค มา โอ้ กูต้องห้ามโดนแม่งยิงแม่งลดเลือดทีละหนึ่ง เออ โอ้ยแม่งมีเอวแม่งมีโซนนิ่งด้วยเหรอ อ๋อมันโซนนิ่งด้วยเหรอ อะไรทีนี้แล้วกูจะทำไง เออตายสักทีเรียบร้อย easy easy ไม่เห็นยากเลย easy easy boys easy โอเค อู้ รู้สึกว่ามีอะไรที่หลากหลายโดยเฉพาะ mobility น่ะแบบ mobility แม่งเยอะมากเลย ปึ๊บมาเดมาเดมาเดยิงเดปุ๊บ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  กระโดดหนึ่ง stun อุ้ยอุ้ยไอเฮียนี่แม่งยิงแรงนะเว้ยแต่ เอ๊บฮึบฮึบฮึบ โอเค ฮึบนั่นแน่ นั่นแน่มาดิมาดิมีใครอีกไหมมีใครอีกไหม ฮึบโอเคหนึ่งสองไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แบบตอนเนี้ยคือเกมที่อยากเล่นนะเว้ยในใจเลยในปีนี้เลย ในปีเนี้ยเกมที่อยากเล่นอ่ะ มันคือTekken อยากเล่นมากคือเอามันคือกูเนี่ยเป็นแฟนแบบเป็นแฟนเกม Tekken น่ะถึงกูจะแบบว่าจะพูดว่าไงดีทุกชั่วโมงที่อยู่ในการเล่นเกม Tekken นี่มันอยู่ในห้องฝึกซ้อมตลอดอะแต่ก็นะคือแบบทุกชั่วโมงที่เล่นไปในเกมไอเวนั่นเนี่ยคือแบบว่า อยู่ในห้องฝึกซ้อมเพื่อที่จะแบบว่าฝึกให้ตัวเองเก่งขึ้นทั้งที่แบบว่าฝึกไปปุ๊บไม่ยังไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งที่กูฝึกมาเลยแบบ combo กูจำได้นะ กูจำ combo ได้นะแต่ไอ้เหี้ยหลังจากที่กูเล่นไปสักพักหนึ่งเจอในโหมด multiplayer เข้าไปไอ้เหี้ย combo กูทำไม่ค่อยติด เรามี stun เยอะมากทั้ง EMP ทั้ง ground slam เนี่ยคือแบบมัน stun อย่างเดียวเลย มันเป็นอะไรที่ดีนะ stun เนี่ย สำหรับการที่แบบว่าต้องมาเจออะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่นี่ไม่มา ฮึบ เออเอ้ยชด เออมา ขึ้น อ๋อ กูไปไวเกิน <laughs> EMP โอเค let's go let's go ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งคนหนึ่งคนสองคนสองคน เออ ไม่รู้สามคนสี่คนไม่รู้กูยิงไม่โดน เออ ไม่โดนด้วย EMP เมื่อกี้ Oh my god Oh my god Oh my god กูจะ save ตัวเองแล้ว Oh my god เอาไปรับปืนเป็ดกูเอ้ยอ้ออีอู้อู้อู้เรียบร้อยไปเปลี่ยนปืน โอเคโอเคโอเคมามา อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยไปไกลเลยเอาดิ แว่ มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ เอ้ยโอ้เกือบไปแล้ว เกือบเลยแล้วเมื่อกี้ โอ้ยไม่ยิงแรงจังวะ ใจเย็นๆอีหล่าเออมาดิมาดิ โอเค อู้ไอเวนนี่ยิงแรงจังใจเย็นๆกูยังไปไม่ถึง เออปึ๊บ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  เอ๊ะปืนอะไรอะ ไปเถอะอ๋อกูว่ากูควรไม่เสียเวลากับการดูปืนดีกว่านะโอเค อีกนิดเดียว กูจะรอดไหมเนี่ย กูกลัวไม่รอดว่ะ ฮึบกระโดด let's go let's go let's go ตัวสุดท้ายปุ๊บ อีกนิดเดียวชน save เลือด wave 3ยังไม่จบ wave อีกเหรอวะคุณนึกว่าจบแล้ว ใจเย็นใจเย็น ฮึบ โอ้โอ้ไปไกลเลยกู เออหลบหลบหลบหน่อยหลบหน่อย หลบนิสบัดหน่อยปืนอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนเดิมปืนกล ฮึบกระโดดทับ บินขึ้นฟ้า ฮึบชนที่หน้า ฮึบ ปุ้ง EMP อัดเข้าหน้าไปเลย ฮึบกระโดด เรียบร้อยเรียบร้อยมาละมาละ มาละ กูกำลังเริ่มละกูกำลังเริ่มเป็นเซียน ยังเทพไม่จริงๆกระโดด เออ เอ้ย เป็นไง let's go ดูเลือดกูซะก่อน let's go let's go โอ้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 กูว่ากูเข้าใกล้ตัวสติดีไม่ได้ ฮึบ โอเคโอเค โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคโอเคต่อตรงนี้หน่อย โอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดระเบิดเยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยตีแรง เออกระโดด เออ stun yes go let's go เป็นไงล่ะมึง เกือบตายจริงๆแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งหมุน damage ทีละ5โอ้โอเค โอเค เริ่มมีอะไรที่แบบเริ่มแปลกอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วเอ้ยกดกดกดก่อน ทุกด่านมันเริ่มมีแบบกิมมิคเป็นของตัวเองอะ เออ ไอ้เหี้ยมันจะให้เกาะศัตรูเออ ใจเย็น เออ โอ้ยเผลอเข้าไปโดน โอ้ ไอ้เหี้ยทีนี้เรามีโอกาสที่จะตกตายได้ด้วย โอ้ my god แรงแรงแรง โอ๊บโอ๊บโอ้ my god ใจเย็นๆเฮ้ย โอ้ เลือดเหลือ8โอ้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  <laughs> Let's go oh no งั้นเราก็พอกันก่อนนะเว้ยสำหรับ Go Mecha Ball นะเว้ยถ้าเกิดเอาตามตรงนะกูว่าเกมนี้สนุกมากๆ movement มันสูงสูง สูงสูง และ skill เนี่ยมันน่าจะแบบเปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆ ตามที่บอกว่า RNG อ่ะประมาณนี้มันก็คือ roguelite แนวแบบ เกมน่ารัก roguelite อ่ะเขาจะสไตล์น่ารักน่ารักหน่อยอ่ะแต่มันก็เป็นเกมที่ยากเหมือนกันคล้ายๆ เล่นแบบพวกแบบแนว Hades อะไรประมาณนี้เออก็ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้ อย่าลืมไปลองกันได้เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ข้างล่าง จะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไป บ๊ายบาย adios ครับท่านผู้ชม bye see ya ชาวไซเบอร์โซเชียล.